ครับ
ก็เป็นการอธิบายนะคะ ถึงเหตุผลว่าทำไมสลากแพงว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่น้องบีเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่เปิดรายการมาเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทั้งหลายลองสังเกตดูหน่อยนะคะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยคุณปล่อยให้ลูกของคุณอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์ หรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยวันหนึ่งกี่ชั่วโมงด้วยกัน เพราะว่ามันมีผลสำรวจจากสสสนะคะ บอกว่าณขณะนี้เด็กไทยของเราค่ะ ติดหน้าจอมาก คือจะบอกว่าเป็นสถิติที่จริงๆในโลกเขาเคยเขียนบันทึกเอาไว้นะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เด็กไทยทำสถิติทะลุสถิติโลกไปแล้วค่ะคุณผู้ชม
มันไม่ค่อยน่าภูมิใจเท่าไรนะคะ
นั่นน่ะสิคะ
โอ
ถึงบอกว่าต้องมาสังเกตลูกๆกันหน่อยค่ะ
้ ค่ะ
ครับ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เฉพาะเด็กไทยเท่านั้นนะผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ไปโฟกัสที่เด็กก่อน ทางด้านของนางสาวณัฐยาบุญภักดีนะครับ เป็นผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัว สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส มีการเปิดผลรายงานจับตาทิศทางสุขภาพคนไทยปี 2563 นะครับ เพราะว่าประเด็นสุขภาพเด็กและเยาวชนที่มาแรงก็คือการเสพติดออนไลน์ภัยคุกคามออนไลน์และการติดเกม ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลจากสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ที่ระบุนะครับบอกว่าเด็กและเยาวชนไทยเนี่ยติดหน้าจอมากกว่าที่สถิติโลกเคยบันทึกเอาไว้ จากเดิมเนี่ยเขาบันทึกเอาไว้บอกว่าไม่ควรเกิน 16 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ใช่ไหมแต่ว่าเด็กไทยเนี่ยทำได้ถึง
ค่ะ
35 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2 เท่าอ่ะพูดง่ายๆคือ
โอ้โฮ
2 เท่า
โอ้
เรื่องนี้เป็นผลการสำรวจเด็กอายุ 6-18 ปีจำนวน 15,000 คนนะครับอันดับต้นๆพบว่าร้อยละ 61 เนี่ยมีพฤติกรรมเสี่ยงติดเกมออนไลน์โดยใช้เวลาเล่นเกมมากกว่า 3 ชั่วโมงต่อวัน และจากเกมออนไลน์จะนำเด็กและเยาวชนไปสู่ความเสี่ยงอื่นๆ อย่างเช่นการเล่นการพนันรวมถึงความรุนแรงด้วยนะครับ
สุดเลยเนี่ยเมื่อช่วงสถานการณ์โควิดที่มีการล็อกดาวน์เนี่ยก็มีการสำรวจเพิ่มเติมนะคะแล้วก็พบว่า มีจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่เริ่มที่จะเล่นพนันออนไลน์แล้วนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะมันทำให้ เราก็ค่อนข้างจะกังวลว่าถ้าเราปล่อยให้เป็นแบบนี้นะคะก็ไม่เป็นผลดีแน่ๆนะคะก็เลยนำมาสู่การพัฒนาโครงการ นี้ขึ้นมาค่ะ
ซึ่งจากผลการศึกษานี้เองนะคะทางสสสแล้วก็ภาคีเครือข่ายค่ะได้ร่วมกันวางแนวทางแก้ปัญหานะคะเพื่อสร้างความเข้มแข็งและก็ความอบอุ่นในครอบครัวโดยจัดอบรมออนไลน์ค่ะในหัวข้อที่ชื่อว่าคุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยนนะคะเพื่อช่วยเพิ่มทักษะความรู้ความเข้าใจแล้วก็วิธีการสื่อสารกันในครอบครัวค่ะ
ก็ต้องช่วยกันดูแลนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกล่ะค่ะ จากที่เคยเล่นเกมกันปกติ อาจจะนำไปสู่เรื่องของการเล่นพนัน
ค่ะ
และทีนี้ถ้าเกิดเล่นพนันนี่คือยาวเลยนะคุณผู้ชม
แต่ว่าเราเป็นผู้ปกครองแล้วถ้าจะมาบอกว่าลูกอย่าติดมือถือแต่เราเองก็ติดมือ
เราต้อง
ใช่
ถือตลอดเราก็มันก็เป็นตัวอย่างที่
มันเป็นภาพสะท้อนอะนะคะ
ใช่เราก็เป็นตัวอย่างให้ลูกเองอันนี้เราก็ต้องหันมามองตัวเองเหมือนกันนะคะ
ก็ถ้าบอกว่าเด็กวัยนี้ก็คือตั้งแต่อายุคือประมาณสักไม่เกิน
ค่ะ
18 ปีเนี่ยในโลกออนไลน์มันมีสิ่งล่อตาล่อใจค่อนข้างเยอะบาง่ทีถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองไม่ได้ควบคุมพฤติกรรมในการ
ใช
เล่น
ค่ะ
โลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าโลกออนไลน์เนี่ยอาจจะนำไปสู่พฤติกรรมเสี่ยงอื่นๆอย่างที่เขาบอกมาพนัน
ค่ะ
ค่ะ
ออนไลน์ภัยความรุนแรงโอ้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
คือเหตุผลบางส่วนของ ผู้ปกครองบางท่านที่อาจจะยื่นโทรศัพท์ให้กับลูกเนี่ยนะคะด้วยเหตุผลที่อาจจะบอกว่า มีภาระนะคะต้องขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากให้ลูกอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆ
ค่ะ อืมค่ะ
คืออันเนี้ยมันก็เป็นเหตุผลของคุณพ่อคุณแม่อันนี้เราเข้าใจได้
อืม
ค่ะ
แต่ว่านี่แหละค่ะเรามาสะท้อนให้เห็นว่าถ้าปล่อยให้เด็กอยู่กับหน้าจอมากจนเกินไปเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้คืออะไรบ้างเราคงเคยเห็นนะคะคลิปวิดีโอที่เด็กไม่พอใจเพราะว่าเล่นแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วก็ทุบทุบทุบหรือว่าแบบบางทีทำร้ายคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นคือช่วยกันดีกว่าในเหตุผลของคุณพ่อคุณแม่เราก็เข้าใจแต่ว่าเรามองถึงภาพสะท้อนที่มันเกิดขึ้นว่าถ้ามันมากเกินไปคนที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือตัวลูกของเราแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ
อืม อืม ค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าเล่นได้แต่ต้องมีการควบคุมแล้วก็เล่นแต่พอดีให้เหมาะสมเนี่ยนะครับ
ใช่ ดิฉันชอบวิธีของคุณน้องบีนะคะจริงๆเขาไม่ให้ลูกเล่นโทรศัพท์หรืออะไรเลยนะแต่ว่าสมมุติถ้าเกิดว่าลูกอยากจะดูจริงๆนานๆจริงๆเนี่ยอยาก
ยังไงคะ ค่ะ ค่ะ
อืม
จะให้เล่นเนี่ยเขาจะตั้งเวลาเอาไว้
อา ใช่ๆค่ะ
ตั้งเวลาเอาไว้เลยสมมุติว่าบอกลูกคุยกันก่อนด้วยนะตกลงกันก่อนสมมุตินะคุณผู้ชมตีเป็นตัวเลขกลมๆ10
ค่ะ
นาที
น่
ค่ะ
แม่บีตั้งไว้เลย10 นาทีลูกดูกันเลย2 คนพอ10 นาทีโทรศัพท์กริ๊งอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกก็จะคืนให้แต่อย่างที่บอกต้องมี
ลูกก็จะคืนให้เป็น
อืม
การตกลงกับเขาก่อนคือ
ครับ
ต้องคุยกันก่อน
กับเด็กเนี่ยตกลงกันได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเด็กเขาไม่รับฟังนะ เด็กเขาฟังนะ
นั่นแหละค่ะ
แม่ให้ 10 นาทีนะ แม่ให้ 20 นาทีนะ พอ
อืม
นะคะ
เตือนปุ๊บคืนแม่นะ
ดีมากค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีเนาะ
นะคะลองใช้ดูค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามความ